สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปติดตามชมกันว่า ในสวนเราเนี่ยช่วงกลางคืนเนี่ยที่หลายๆคนสมาชิกเนี่ยเข้ามาถามว่า คุณนิวคะคุณนิวครับ ฝรั่งเมื่อวานยังใบสวยๆอยู่เลย ตื่นเช้ามาใบหายใบแหว่งกันนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้จะพาไปดูกันนะครับ ว่ากลางคืนเนี่ยมันมีขโมยมีโจร มา ลักลอบ กินใบฝรั่งเรายังไงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันคืนนี้นะครับ วันนี้ ถ่ายทำไตเติ้ลและถ่ายปิดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะค่ำมืดนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นหน้าตาแบบชัดเจนนะครับ ชัดแจ๋วนะครับสำหรับพิธีกรสุดหล่อนะครับนะชมตัวเองนะตากล้องแอบยิ้มเลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงคืนนี้จะพาไปชมกันนะครับว่า ไอตัวแมลงศัตรูพืชนะครับ ที่ เข้ามาทำลายตัวของใบฝรั่ง มันมีหน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับ
ครับนี่ก็เนี่ยฮะสาเหตุของฝรั่งใบแหว่งนะครับ ก็จะเห็นว่าต้นนี้น่าจะกร่อนหมดเลยเนี่ยมาลุมกินหมดเลยนะครับ ก็ง่ายๆครับไอตัวแมงคันนี้ก็ถ้าต้นไม่เยอะมากก็จับครับ จับแล้วก็ ทำลายครับ แบบนี้นะครับ หักหัวทิ้งไปเลยนะครับ คือการทำลายแบบ อันนี้แบบ อินทรีย์ไปเลยนะครับเนี่ยครับ ทำลายไปเลยฆ่ามันไปเลยครับ เพราะว่า ถ้าใครส่วนใครไม่ใช้สารนะครับก็อย่างที่เห็นนะฮะ อันนี้คือใบเรียบร้อยครับ แหว่งเกลี้ยง เจ้าแมลงค่อมทองนะครับ เรียบร้อยอันนี้ผมจัดการทำลายแบบธรรมชาติไปแล้วไม่ใช้สารครับ ก็ มาถ้าเกิดมันเยอะมากนะครับ บางทีเรากำจัดไม่ไหวก็อาจจะต้องใช้ในเรื่องของการคุมด้วยของ สารตัวของ ที่เป็นชื่อทางการค้านะครับ ส่วนใหญ่จะเรียกกันเซเว่นแปดห้านะครับ ก็จะมาช่วยในเรื่องของการ ฉีดป้องกันไม่ให้ใบถูกทำลายแบบในวิดีโอนะครับ มันก็จะเป็น ช่วยลดในเรื่องของ ความเสียหายของใบฝรั่งได้นะครับ ใครที่ทำเรียกว่าสวนที่เรียกว่าทำเยอะๆนะครับ อย่างของผมเนี่ยถ้าสวนใหญ่ผมเนี่ยประมาณสามร้อยสี่ร้อยต้นเนี่ย ก็จะใช้ในเรื่องของการคุมสารนะครับ ให้ก็คือใช้สารเนี่ยเดือนละครั้งนะก็อย่างที่เห็นนะครับเนี่ย นะฮะนี่ไอตัวการนะครับนี่ตัวการ ก็กินนะครับเละเลยนะครับเนี่ยกลางคืน มันจะเข้าทำลายในช่วงกลางคืนครับก็เลยพามา ดูเผื่อว่าพอดีสมาชิกถามมานะครับว่า ทำไมใบฝรั่งเนี่ยมันแหว่งนะครับมันกร่อนนะครับ จริงๆไอ้คือไอ้ตัวทำลายก็คือตัวนี้แหละเนี่ยแมลงค่อมทองนะครับตัวนี้เขาเรียกกันแมลงช้างครับก็ ถ้าใครไม่เยอะก็ใช้เป็นการจัดการแบบ บี้เอาก็ได้นะครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งศัตรูพืชนะครับ กับฝรั่งก็อันนี้มาตรวจสอบกลางคืนครับ ก็พบว่า เจอหนึ่งตัวแล้วก็ใกล้กันนี่ก็มี ตัวนี้ครับ แมลงค่อม นี่ครับไอตัวทำลาย ใบฝรั่งครับ ตัวนี้ก็มีหลักฐาน ตัวนี้ก็ ใช้เรียกว่าตัวของสารเซวิน นะครับ ที่จะเอาไว้ฉีดป้องกันเจ้าตัวนี้ได้ แมลงค่อมทองครับ อันนี้ก็จะได้เห็นชัดๆ อันนี้เป็นกลางคืนครับ ก็ แสงอาจจะไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่ แต่ก็ มาเจอแมลงศัตรูพืชอยู่นะครับ
เป็นไงครับ เราไปติดตามรับชมกันแล้ว หายสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่า แมลงศัตรูพืชนะครับ หรือว่าไอ้พวกหนอนพวกตัวแมงที่เราเรียกกันทั่วไปแมงช้างแมงอะไรอย่างเงี้ยครับ มันสร้างความเสียหายให้เราขนาดไหนนะครับ กล่าวปิดตรงนี้ก็คือว่าการแก้ไขไม่ได้ยากเลยนะครับ มีอยู่สองส่วนนะครับ ช่วงที่ฝรั่งเราเนี่ยไม่ติดผลนะครับ แล้วเป็นช่วงที่ทำใบนะครับ เรา ให้ในเรื่องของการบำรุงต้นอยู่แล้วถูกทำลายแบบนี้นะครับ ต้นน้อยนะครับ ไม่ยากเลยคือการตัดยอดออกไปซะนะครับ เพื่อที่ให้มันแตกออกมาใหม่ เพื่อที่เราจะทำผลนะครับ ไม่ต้องให้มันเป็นกระโดงชุดขึ้นมาแบบนี้ ยิ่งถ้าแบบเป็นยอดพวกนี้นะครับ แมลงพวกนี้มันจะชอบมาก เพราะว่าเอ้ยหวานมันข้าพเจ้าเลย เข้ามาถึงปุ๊บ กินใบทำลายใบของเรา เสียหายหมดนะครับ ส่วนวิธีต่อมาก็คือสวนที่เป็นใหญ่ๆเหมือนของผมเนี่ยห้าหกร้อยต้นนะครับ เราจะต้องมีการดูแลก็คือหนึ่ง ช่วงเย็นแบบนี้นะครับ ประมาณสักสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ เราจะต้องทำการพ่นตัวเขาเรียกว่าสาร เคลือบใบนะครับ หรือว่าสารป้องกันการทำลายของใบอย่างที่เช่น ถ้าใครหาอยากใช้ยาผงไม่ชอบสารที่มันมีกลิ่นนะครับ ก็ใช้เป็น คาร์บาริลคาร์บาริลหรือว่าที่ผมชอบบอกว่าอ่าใช้เซเว่นแปดห้านะครับเซเว่นแปดห้าคือเครื่องหมายทางการค้าของยี่ห้อหนึ่งนะครับ แต่ว่าชื่อ สามัญนะครับ ชื่อสารคาร์บาริลนะครับ ใส่ควบคู่กับสารจับใบนะครับ ให้ในช่วงเย็นนะครับ แล้วก็พ่นทุกๆอ่าถ้าเกิดมันทำลายตัวของใบฝรั่งของเราเนี่ยก็ให้ประมาณทุกๆสิบห้าวันก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในช่วงที่เราจะเก็บผลผลิตอะไรเงี้ยนะครับ ก็ใช้เป็นแบบ เขาเรียกว่า ทำแบบลดการใช้สารเพราะว่าเราจะเก็บตัวของผลผลิตแล้วก็ให้ลดในเรื่องของการใช้สารก็เป็นการตัดแต่งใบออกไปนะครับ แล้วก็เก็บ พวกที่มันเกิดแมลงอย่างพวกเพลี้ยพวกพวกอะไรเงี้ยเก็บตัดเอาไว้เผานะครับทำลาย เพราะว่าผลมันแก่แล้วเราจะต้อง งดสารตามข้อกำหนดนะครับ เพื่อให้ได้มาตรฐาน จี เอ พี นะครับ ของกรมวิชาการเกษตรของผมเนี่ยจะใช้หรือว่าทำตามมาตรฐานแต่ไม่ได้ขอการรับรองนะครับ ฝึก ฝึกเขาเรียกว่าฝึกเพื่อให้สร้างเป็นนิสัยทำให้ในเรื่องของอาหารปลอดภัย เกิดความปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้ เรียกว่าผู้รับประทานนะครับ เพราะว่า อย่างของเราเนี่ย สารเนี่ยใช้น้อยมากถ้าไม่เกิดจริงๆนะครับ เราก็จะไม่เรียกว่าไม่กำจัดมัน เพราะว่า เวลาเราคุมไปแล้วเนี่ยสารจะอยู่ได้นะครับ ประมาณ สิบห้า วันนะครับ ถึง ยี่สิบ วันเท่านั้นก็จะเสื่อมสลายไป แมลงพวกนี้ก็จะกลับเข้าทำลายอีก ก็เน้นย้ำไว้ว่า ให้ทำให้ถูกวิธีนะครับ เพื่อที่จะได้รักษาต้นฝรั่งของเราเนี่ยให้เจริญเติบโตแล้วก็ เป็นต้นที่สวยงามให้ผลผลิตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้สาระความรู้กันนะครับทั่วหน้านะครับ แล้วก็วันหน้าเรามีโอกาสมีเวลานะครับ หลังเลิกงานนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เลิกงานมาแล้วยังเรียกว่ามีแสงที่สำหรับถ่ายทำนะครับ โอกาสหน้าเราจะพามา ติดตามรับชมความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ที่ผมเองได้มีการเรียนรู้ แล้วก็ได้มีการทำที่สวนเนี่ยที่จะนำมาแชร์ในครั้งต่อไปเนี่ยยังไงโอกาสหน้าผมจะนำมาฝากกันใหม่ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอดีคลิปวิดีโอใหม่ที่ทางสวนดีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ นี่ก็มีนะ นี่ เออโห